ด้วยความที่ต้นทุนชีวิตเราต่ำนะคะเราไม่มีเงินที่จะไปเรียนพิเศษเราก็เลยอาศัยความขยันหนังสือเนี่ยจะเริ่มอ่านตั้งแต่2 ทุ่มจนกระทั่งถึงตีหนึ่งหน้าเราก็จะอังอยู่กับควันแล้วก็กับไฟตื่นเช้ามาเนี่ยจมูกเนี่ยจะเป็นดำๆเพราะว่ามีแต่ควันน้ำมันก๊าซแล้วก็บางคืนเราอ่านหนังสืออยู่แล้วเราเผลอสับประงกไฟจากตะเกียงก็จะไหม้ผมเราเพราะฉะนั้นผมบริเวณด้านหน้าเนี่ยจะไม่เคยยาวเลยเพราะว่าจะถูกไหม้ตลอดเวลาเพื่อนเนี่ยอ่าน1รอบเราต้องอ่าน10รอบเพื่อนอ่าน1เล่มเราต้องอ่าน10เล่มแล้วเราเอาเงินที่ไหนไปซื้อหนังสือ10เล่มไม่มีแน่นอนเพราะว่าได้เงินมาโรงเรียนวันละ5บาทเท่านั้นการที่เราจะมีหนังสืออ่านและอ่านได้นานได้จำนวนเยอะกว่าเพื่อนก็คือการเข้าไปเป็นบรรณารักษ์ห้องสมุดแล้วก็การรับจ้างทำงานทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นตัดอ้อยล้างถ้วยล้างจานขายพวงมาลัยตัดกระเจี๊ยบทำนาดำนาเกี่ยวข้าวตัดกกเพื่อมาทำเสื่อขุดมันขุดแย้อย่างเงี้ยเอาไปขายที่จะได้เงินมาเรียนมาต่อยอดชีวิตเราก็จะทำหมดควบคู่ไปกับการเรียนถามว่าเหนื่อยไหมเหนื่อยแต่ไม่เคยท้อ ตอนนั้นยังไม่ได้เป็นหมอไม่มีคำว่าหมออยู่ในสมองแต่ความฝันก็คืออยากจะออกจากความยากจนไม่อยากทำอาชีพเดียวกับบรรพบุรุษเพราะว่ายิ่งทำมันก็ยิ่งจนยิ่งทำมันก็ยิ่งทุกข์